ลัคนาราศีธนูโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศตอนนี้นะคะ ค่อนข้างจะดีขึ้นและประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาของเดือนสิงหาคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพลิกฟื้นเรื่องงานเรื่องการทำธุรกิจ แต่ว่าเรื่องเงินยังมีโอกาสได้รับล่าช้าขลุกขลักฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำตามสัญญา หน้าที่การงานหรือลาภผลขอบอกว่าปังและเลิศมากในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเป็นต้นไป เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของดาวในแต่ละดวง ภายในพยากรณ์ดาวประจำเดือนสิงหาคมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู และบุคคลทั่วไปที่สนใจจะเข้ามาฟังชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงดาวพยากรณ์ ลัคนาธนูก็คือช่วงเวลาเกิดเน้นว่าเกิดกี่โมงและนำวันที่และเวลาไปผูกดวงหาลัคนานะคะ อย่างง่ายที่สุดเข้าไปเทียบตารางลัคนาในลิงก์ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องหรือว่าที่คอมเมนต์แรกนะคะ ถ้าพูดเร็วไปช้าไปปรับการตั้งค่าได้ตรงรูปฟันเฟืองของคลิป เข้าไปที่การตั้งค่าความเร็ว ปรับความเร็วช้าได้ตามชอบใจค่ะ ส่วนราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนวาสนา ดาวตนุ และดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณนั้น ได้ตำแหน่งมาตรฐานปทุมเกณฑ์ในระยะที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพนี้คือตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ย ชาวธนูมักจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรต่างๆ ถ้าสังเกตตัวเองนะคะ แล้วก็ทำได้ด้วย เพียงแต่ว่าในเดือนสิงหาคมนี้ดาวประจำวาสนาของคุณเดินถอยหลัง หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในใจของชาวธนูคืออึดอัดขัดใจ ทำอะไรรู้สึกติดขัดล่าช้า เพราะว่าการเดินทางของดาวประจำตัวนั้นผิดปกติไป หลายเรื่องราววางแผนไว้ก็อาจจะยืดเยื้อเรื้อรกไม่สำเร็จเสร็จสรรพดังที่หวังที่ตั้งใจไว้ ก็อาจจะเป็นห้วงเวลาที่ไม่ใช่ห้วงเวลาที่ดีนัก ที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สิน เพราะว่าดาวพฤหัสอีกในหนึ่งก็คือเจ้าเรือนพันธุเช่นกัน บางคนอาจจะมีโอกาสซ่อมบ้าน ต่อเติมบ้าน หรือมีเรื่องต้องพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องญาติพี่น้อง เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆแต่ก็จะไม่ได้เป็นชาวธนูทั้งหมดนะคะ
ก็จะมียก
มันเว้นชาวลัคนาราศีธนูที่ดาวพฤหัสบดีพื้นดวงเนี่ยเดินผิดปกติแบบเดียวกับดาวจรเลย ก็จะทำให้บุคคลเหล่านั้นดวงชะตาหรือว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตช่วงเดือนสิงหา ที่ดาวเป็นแบบเนี้ยกลับดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา นี่เป็นดาววาสนา แล้วก็เป็นการเริ่มต้นทำนายดวงดวงแรกเท่านั้นเอง อย่าเพิ่งเซ็งไปสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยทำไมเดือนนี้ดวงไม่ดีเลย เรายังมีดวงดาวอีกหลายดวงที่จะเล่าให้คุณฟัง อย่างเช่นพระอังคารเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยอยู่ที่ราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นมา และยังคงอยู่ราศีสิงห์ตลอดเดือนสิงหา นั่นก็หมายความว่าชาวธนูที่อยู่ไกลบ้านไกลเมืองไกลถิ่นเกิดไกลต่างแดนต่างแคว้นหรือประกอบกิจการค้าขายของเก่าของสะสม หรือเป็นชาวธนูที่ทำงานเกี่ยวกับช่วยเหลือชีวิตผู้คนเป็นคุณหมอคุณพยาบาลคุณเภสัชในระยะนี้ความสำเร็จค่อนข้างสูงมากค่ะ เพราะว่าดาวพระอังคารมีตำแหน่งเป็นดาวประจำเรือนวินาศที่แปลว่าไกลและคาดไม่ถึง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวธนูจะได้รับความสำเร็จรวดเร็วแบบคาดไม่ถึงด้วยเช่นกัน ทีนี้ด้วยเหตุที่พระอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะเนี่ยต้นเดือนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมเนี่ยเขาอยู่ที่ราศีกรกฎเรือนมรณะได้ตำแหน่งมหาจักรเล็งกับพระเสาร์เรือนการเงิน มันก็มีโอกาสว่าช่วงต้นเดือนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมเนี่ยชาวธนูจะมีเรื่องของความล่าช้าเกี่ยวกับการได้รับผลตอบแทนเรื่องเงินทองบางทีรับเช็คมาขึ้นเงินไม่ได้คือถูกดึงชงเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงเวลาอย่างนี้อยู่บ้างแต่ด้วยความที่ ดาวมรณะของราศีกรกฎที่พระอาทิตย์ไปอยู่เนี่ยเรือนมรณะที่พระอาทิตย์ไปอยู่เนี่ยมันมี มันมีความเป็นมหาจักรด้วยดังนั้นมันก็จะต้องมีเรื่องของความขลุกขลักหนักใจอยู่ด้วยก่อนที่จะตอบแทนอย่างดีงามนะคะแล้วอีกในหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของ ผู้ใหญ่เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยคือสุภะนะคะผู้ใหญ่ไปเล็งกับดาวเสาร์ก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ของคุณจะเจ็บป่วยโอกาสที่จะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายชายด้วยดังนั้นดูแลระวังรักษาท่านให้ดีในห้วงระยะเวลานี้นะคะพอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมผ่านไปพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในเรือนสุภะพระอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีและเข้ามากุมร่วมกับพระอังคารเจ้าเรือนบุตตวินาศเข้าไปกุมร่วมกับพระพุธเจ้าเรือนปัตนิกรรมะและเข้าไปกุมร่วมกับพระเกศก็มีหลายภพหลายอย่างหลายทางที่จะเป็นไปได้ทีนี้พระอาทิตย์เนี่ยเขาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงอย่างมากเลยล่ะเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จหรือว่าเรื่องของโชคดีต่างๆเพราะว่าเขาเป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเวลาเขามาเจอกันก็จะมีผลในเรื่องของการแข่งขันความกระตือรือร้นชอบแข่งขันชอบเอาชนะคะค้านชอบมีไฟมีพลังแต่ว่าในห้วงระยะเวลาที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ย ชาวมังกรจะหุนหันพลันแล่น จะรู้สึกว่าไม่ยอมแพ้ใครฉันต้องชนะ ดาวพระอังคารนั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะดังนั้นทำนายอย่างนี้ค่ะว่าชาวมังกรจะทำกิจการงานใดใหม่ๆในระยะนี้ต้องรอบคอบรัดกุมดูทิศทางให้ดีเพราะมีโอกาสมากที่จะ ได้รับเงินมาแต่ว่าเงินจะหมดไป เพราะความใจเร็วด่วนได้หรือว่าไม่รัดกุมไม่ศึกษาไปก่อนในกรณีที่ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารกุมกันนะคะ แต่ได้ไหมได้เงินอย่างที่แอดมินบอกสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะว่าดาวศุภะได้ตำแหน่งที่ดีมากเป็นเกษตราธิบดี ส่วนพระอาทิตย์กับพระเกตุเมื่อเจอกันก็เป็นคู่เสริมบารมีให้กันแสดงว่าในระยะนี้เจ้าชะตามีญาติผู้ใหญ่ผู้อาวุโสกว่าในหน้าที่การงานเข้ามาช่วยเหลือและมองเห็น ความดีในตัวเจ้าชะตานั่นเองส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จนะคะ หนึ่งเป็นความสำเร็จและเก้าเป็นการส่งเสริมบารมี ส่วนพระอังคารกับพระเกตุก็เป็นคู่เสริมพลังให้แก่เจ้าชะตาให้คุณนั้นมีกำลังกายกำลังใจ แม้ว่า ตัวเอง แม้ แม้ว่าตัวเองเขาเรียกว่าอะไร มีกำลังกายกำลังใจ แม้ว่าดาวหลายดวงจะสถิตอยู่ในภพนี้ก็ตามนะคะ ถ้าควบคุมได้ ถ้าควบคุมได้อารมณ์ของดาวอังคารได้ รับรองเลยว่าเป็นเรื่องดีกับชาวธนูแน่นอน เพราะว่าดาวหลายดวงสถิตอยู่ในภพสุภะ อย่างนี้แสดงว่าดาวทุกๆดวงจะสร้างความสำเร็จให้คุณได้อย่างง่ายที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นจะต้อง หนึ่ง ระงับระวัง ระงับอารมณ์ ตั้งสติให้ดี ในการที่จะทำการทำงานสิ่งใดคิดทำการทำงานสิ่งใดต้องคิดให้รอบคอบ เพราะว่าเขาอำนวยโชคอำนวยประโยชน์มาให้คุณอย่างเต็มที่เลยเนี่ย ทั้งตอนก่อนหน้านี้แม้จะเล็งกับดาวพระเสาร์พระอาทิตย์ยังมีตำแหน่งเป็นมหาจักร พอเขาขยับเข้ามาหน่อยเข้ามาสู่ในเรือนสุภะ เขายังมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีก อวยทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชาวธนู ดังนั้นใช้โอกาสตรงนี้สร้างความสำเร็จนะคะ ในส่วนของดาวพุธเจ้าเรือนคู่ครองหุ้นส่วนและการงานในเดือนนี้นะคะ ช่วงวันที่ห้าถึงยี่สิบสาม เขาอยู่ที่ราศีสิงห์เรือนสุภะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร เดือนนี้มีมหาจักรถึงสองดวงด้วยกันเลยนะ เพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจให้ดีค่ะชาวธนู อย่างดาวพุธเป็นมหาจักรก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นมาน่ะ คุณมีโอกาสที่จะเหน็ดเหนื่อยหนักหนาสาหัสเอาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วถ้าคุณตั้งอกตั้งใจทำ และที่ผ่านมาคุณตั้งอกตั้งใจทำ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างดีงามในห้วงระยะเวลาแบบนี้ เพราะว่าดาวพุธเวลาที่เขาได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเห็นไหมคะ มันจะมีเรื่องของการเหนื่อยยาก ทำงานเหนื่อย แล้วเมื่อพุธไปสถิตอยู่ในเรือนสู่พระ แน่นอนว่าตรงนี้เป็นเรื่องของการตอบแทน ผลงานที่คุณทำมา ไม่ใช่ว่าแค่ทำในเดือนสิงหานะ มันต้องทำมาก่อนหน้านี้ เรียกว่าตอบแทนความเหนื่อยล้า ความเหนื่อยยากกันอย่างมหาศาลและอลังการเลยทีเดียว ดาวพุธที่เข้ามาสถิตอยู่ตรงนี้ยังกุมร่วมกับพระอังคารเจ้าเรือนปุตตะและมรณะ ยังกุมร่วมกับพระเกศและพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือน พระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะเช่นกันที่ย้ายเข้ามาในเดือนในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ก่อนที่พุธจะย้ายไปอยู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในวันที่ ยี่สิบสาม ทีนี้ในเรื่องของดาวพุธเนี่ย จะต้องบอกว่าพุธเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบสี่ สิงหาคม ก็เป็นอันว่าตั้งแต่ เกือบต้นเดือนเลย เริ่มตั้งแต่วันที่ห้ามาเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีไหวพริบในการพูดจาเจรจาติดต่องาน พูดแล้วได้เงินได้ทอง พูดแล้วได้งาน พูดติดต่อประชาสัมพันธ์อะไรก็ได้ผล มีคนฟังมีคนชอบ นั่นเป็นเหตุผลที่ดาวพุธกับพระอาทิตย์เขาเจอกัน นอกจากนี้แล้วพุธยังเจอกับพระอังคารด้วย แอดมินเลยต้องใช้คำพูดว่าจะต้องพูดแบบมีสติด้วยนะ คุณถึงจะได้เงินได้ทอง จะต้องพูดแบบมีชั้นเชิง มีไหวพริบ มีความคิด แล้วก็ใช้ปัญญาด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณให้ดาวอังคารทำงานอย่างเต็มที่เลยเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่พูดจาหักหารุนแรงแตกหัก ถ้าคุณไม่ทันอารมณ์พระอังคารนะคะ ดังนั้นในห้วงระยะเวลานี้การพูดจะส่งผลกับคุณอย่างมาก ถามว่าห้วงไหนแอดมินย้ำย้ำย้ำตั้งแต่ต้นเดือนมาเลย ส่งผลกับคุณมาก จะส่งให้คุณมีได้ดีก็ได้ จะส่งให้คุณได้แย่ก็ได้ ดังนั้นคุณจะต้องรู้อีกอย่างหนึ่งคือดาวพุธของคุณเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นเจ้าเรือนคู่ของหุ้นส่วนแล้ว ในอีกทางหนึ่งดาวพุธของคุณยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วย เมื่อเวลาที่เขาพูดแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะเจริญไปด้วยหน้าที่การงาน ได้หน้าที่การงานในแบบที่ดีขึ้น เพราะว่าคำพูดคำจาของตัวเองทำให้ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนั้นเขาไว้วางใจ ในส่วนของดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะของชาวธนูนั้นอยู่ที่ลัคนาราศีสิงห์เรือนสุภะก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม ถ้าคุณพอจะนึกออก ก็เรียกว่าตั้งแต่สิงหามาชาวธนูมีโชคมาตลอดตั้งแต่กรกฎาเลยนะคะ ต่อเนื่องบางทีโชคใหญ่บางทีโชคเล็กบางทีได้โน่นได้นี่มาเป็นเรื่อยๆอ่ะสำเร็จเรื่อยๆพูดอะไรก็ได้เรื่อยๆจนบางคนไม่ได้สังเกตตัวเองหรอกว่าตรงเนี้ยก็คือโชคนะคะ เหตุเพราะว่าที่เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าดาวโชคลาภของคุณนั้นไปตกอยู่ในภพสุภะนั่นเอง พอวันที่ สิบสี่ สิงหาคมยกเข้าสู่ราศีกันเรือนหน้าที่การงานช่วงระยะเวลานี้ต้องจำนิดนึงนะคะ เพราะมันเป็นช่วงที่ไม่ดีนักในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งดาวนิจไปสถิตอยู่ในเรือนของหน้าที่การงาน ดาวศุกร์เองเป็นอริด้วย ดังนั้นในห้วงระยะเวลาตั้งแต่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม นี่มีโอกาสที่การงานจะมีปัญหานะคะ แล้วก็การงานจะเขาเรียกว่าอะไรดี ไม่ ไม่สามารถที่จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปได้อย่างใจได้ เพราะว่าดาวศุกร์มันไม่สามารถส่งผลดีอะไรให้เจ้าชะตาได้เลยในห้วงระยะเวลานี้ ก็จะอึดๆอัดๆขัดใจนะคะ แล้วก็มีอริมีอุปสรรคมีอะไรแบบนี้ แต่สักพัก สักพักพอวันที่ ยี่สิบสี่ พุธก็จะตามเข้ามา แล้วพุธก็จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนตัวเองก็คือเรือนกัมมะ ตอนนั้นน่ะงานพุ่งรุ่งพยุงสุขที่เป็นนิจขึ้นมา ศุกร์ก็คือทั้งลาภผลนะคะ ทั้งอริด้วย ดังนั้นอะไรก็ตามที่ทำในห้วงระยะเวลานี้จะลื่นไหลได้แต้มทุกอย่าง เพียงแต่มีอุปสรรคไหม มันก็ยังมีอยู่ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นทั้งอริและเป็นทั้งลาภผล แต่ว่ามีลาภไหม มีและดีด้วย เพราะว่ามันส่งผลระหว่างดาวพุธและดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน เขาประคับประคองกันอยู่ในเรือนกัมมะ ดังนั้น เรื่องของการมีลาภผลจากการทำงาน มีงานทำอยู่เสมอ มีผลดีทางการงาน ได้งานมาเป็นลาภ ได้ลาภจากการทำงาน หรือมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของบริษัทจัดหางานรับติดต่อส่งคนไปทำงาน เกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวกับความสำเร็จ เกี่ยวกับความสามารถในการทำงาน ซึ่งในระยะที่พุธกลุ่มร่วมกันกับศุกร์เนี่ยมีสูงมากนะคะ การร่วมงานกับคนอื่นก็จะลื่นไหล มีตำแหน่งหน้าที่ที่ขยับสูงขึ้นอยู่ในวงสังคมที่ดีขึ้น มีเพื่อนฝูงสนับสนุนธุรกิจการงานที่เรียกว่าท้ายเดือนเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยของชาวธนู เป็นช่วงเวลาแห่งการพลิกฟื้น เพราะว่าดาวคู่มิตร ดาวคู่ธาตุน้ำมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ หน้าที่การงานก็จะลื่นไหลเหมือนกับน้ำนั่นเองนะคะ เย็นสบายใจเหมือนกับน้ำนั่นเอง สำหรับความรักของชาวธนูในเดือนนี้คนโสดทายกันเป็นปียาวๆว่าปีนี้ทั้งปีเจอแต่คนเจ้าชู้เข้ามาหา ปีนี้ทั้งปีเจอแต่คนที่เข้ามาและบางทีไม่ชอบขี้หน้าด้วยนะคะ บางคนเข้ามาทางหน้าที่การงาน บางคนเข้ามาทางเพื่อนฝูงคนรู้จัก ก็บางคนก็เข้ามาหลงไหลเจ้าชะตา หรือบางคนเข้ามาแล้วเจ้าชะตาหลงไหลก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคในการคบหากัน ส่วนคนมีคู่หรือว่าคนที่แต่งงานแต่งการกันไปแล้ว หรือว่าคบหาดูใจกันอยู่ ค่อนข้างมีความสุขแตกต่างจากคู่คนที่ยังไม่มีคู่ คนมีคู่ครองเนี่ยเป็นคนที่จะได้คู่ครองที่มีมารยาทดี คู่ครองของคุณสุขุม นิสัยดี พูดสุภาพ เคารพต่อเจ้าชะตาและช่วยกันทำมาหากินเป็นอันดีนะคะ สำหรับเปอร์เซ็นต์โชคดีโชคร้ายในการทำนายจะเกิดมากขึ้น หรือว่าน้อยลงแค่ไหน บอกเลยว่าแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะว่ามันเป็นไปตามวาสนาชะตาพื้นดวงที่คุณกำเนิดเกิดมาแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เกิดกับการกระทำกรรมเก่าของคุณด้วยว่าคุณทำมาดีร้ายอย่างไร ฟังแล้วเอาไปวางแผนปรับใช้นะคะ ฟังคลิปนี้ได้ประโยชน์โปรดช่วยแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำช่องนี้ต่อไปนานๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ